สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์กะสิพามาเนี่ยจ้า มาเบิ่งทะเลเนาะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ทางนี้จ้า มื้อนี้ก็อากาศดีดี แดดดีดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งจ้า บรรยากาศมื้อนี้ พาย่างริมน้ำเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผักเบิดจ้าอยู่บ้าน ก็เลยสิได้มาหาผักไปกิน ก็อยู่อ้อมแอ้มแถวๆนี้แหละจ้าพี่น้อง บ่ไปไสไกลดอก เย็นๆเด้จ้า อยู่นี่จ้า ย่างอยู่แถวนี้แบบ ได้บรรยากาศเป็นหยังจ้าพี่น้อง น้ำทะเลเป็นไงจ้า ใสคักๆ มานำหมู่เอื้อยเพิ่นจ้า เพิ่นพามา <laughs> ตอนนี้ก็ไปทางใดละบุ ได้แล้วเหรอบ่คะ <laughs> เพิ่นจ่มจ้า เพิ่นจ่มว่าเปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้วว่าซั่น <laughs> ช่องเก่าลูกสาวว่าอันเว้ายาก จำยากว่าซั่นจ้า แล้วก็เลยได้เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ชื่อช่อง ITDK Channel เด้อจ้าเด้อพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า พิมพ์เอาบรรยากาศน้ำทะเลมาให้เบิ่งเนาะจ้า ใสสะอาดคักๆ เศษขยะอีหยังก็บ่มี เบิ่งพุ้น นกก็มาเล่นกันอยู่พุ้นจ้า นกผู้สาวกับนกผู้บ่าว <laughs> อันนี้ก็คิดไปเองเด้อจ้า อาจจะเป็นหมู่กันก็ได้ เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง โอ้ย อากาศก็ดี อันทะเลก็งาม ฟินปานหยังจ้า มาย่างเล่นทะเลนี่ พากันมาหาเก็บผักคือเก่านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิได้ผักหยังกลับบ้าน เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ
ขาเจ้าของจะเป็นแบบนี้ อุ้ย นี่นะ หวัดดีนะอีหล่า
อู้ เบิ่งเลยจ้า
หวัดดีแม่
สวัสดีค่ะ
ช่องอีหยังก่อนล่ะ เอื้อยก็จำบ่ได้จักเทื่อ
ITDK Channel จ้า
จ้า ฝากกดไลค์
ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้า พี่น้องจ้า
เฮ็ดงานอยู่นำกันนั่นล่ะจ้า อยู่บริษัทจอยนั่นล่ะ เอาบ่แม่น
บริษัทเอื้อยจอยจ้า
ไปย่างนำหน้าไปพุ้น พุ้นสิพาไปเบิ่งกันพุ้น
ว่าสิมาเป็นหุ้นส่วนกันอยู่
ไปย่างนำก้นผู้ชายไปพุ้นเฒ่าเอ้ย อย่าไปใกล้
มีต้นคะน้าเด้อจ้า คะน้าอีหยังก็เอื้อย คะน้าทะเลจ้า
จ้า เอาโอเลี้ยงมานั่งกินดูเฒ่า
ทำท่าปวดขาอยู่นี่แม่เอื้อย นั่งถ่าอยู่นี่ หาเทียดมีผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะ
เพื่อนไปเอาเบียร์มาจักขวด
โอ้ย ขี่ผ่านร้านค้ามา มึงก็บ่บอก มา ไป ไป ไปหาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตน
บ่คิดว่าสิมีตังค์อยู่นี่
มีฮอดโต๊ะ
แน่แน่ คุมื้อนี้กฎหมายเพิ่นห้ามแล้วเด้อ บ่ให้เอาป๋องเบียร์มานั่น <laughs> บ่ให้เอาโชว์แล้วดิจ้า
แม่นบ่
บ่ให้เอาโชว์แล้วจ้า
ไงตัวมาประเทศนี้
เสี่ยงไว้เอานะจ๊ะ เสี่ยง
ใช้ขวดน้ำปลาก็ได้ดอกจ้า
เอาใส่แก้วกาแฟ เก็บไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เห็นพาซิมมาเก็บผัก เมื่อเงินเราให้ส่งมา มาเดนมาร์กตอนแรกๆ ปีแรก
เบิ่งดอกกุหลาบป่าได้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า งามงาม
เดี๋ยวนี้บัดนี้ว่าจะแม่นกบ
ดอกกุหลาบป่า หอมคือหยังเนี่ยจ้า
เดี๋ยวใส่ได้จ้ะ น้ำมันใส่บ่ได้อีกแล้ว
เอาดมเบิ่งก่อน หอมหอมจ้าพี่น้อง โอ้ย มีแฮงคักๆ
ใส่บ่ได้จ้า
หอมคักๆจ้า
อันยางตายตัวเดียว
พากันหากินอ้อมๆแอมๆนี่ แถวๆนี่แหละจ้า ไปใส่บ่เป็น ปาดเอื้อยนี่ ไอ้นี่แม่ นี่แม่ อันที่หนูเห็นน่ะแม่นบ่ผักอันนั้นน่ะ
แม่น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 นะ นั่นน่ะ เอาไปผัดอันน้ำมันหอยได้นั่น
แม่น แม่น แม่นบ่ ผักอันเพิ่นเอิ้นผักอีหยัง ผักกาดติเนี่ย
ผักกาดสนิม บ่ ผักกาดทะเล ผักกาดทะเล ตระกูลเดียวกับผักกาด ผักกาดทะเล
แม่นแท้บ่คะ
แม่นค่ะ
<laughs>
ค่ะ ยิ้มแบ๊ะๆอยู่นี่ แซ่บบ่ล่ะ ผัดน้ำมันหอย
เอื้อยเพิ่นว่ากินได้ว่าซั่นจ้า
น้ำมันหอยเก็บเอาแต่ยอด
ผักกาด
เออ หักเอาแต่นั่น เออ นั่น
ผักกาดว่าซั่นจ้า เดี๋ยวพิมพ์จะเอาลองไปกินเบิ่งก่อน
ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งเด้อ เลิศ
เอาบ่พี่ อยู่นี่หลายอยู่ เดี๋ยวเก็บให้ กินคล้ายๆต้นดอกรักอีหลีดิ
อันมันเป็นรสยางหั่นน่ะ
อันนี้อ้าย คุณพี่
เก็บผักให้กัน
เก็บผักให้กัน ผู้ดอนผู้เดียวมาแจมเขาจ้ะ ไปไปไป มันสิเต็มตะกร้า จะไปหาเก็บนั่นเก็บนี่ไรเดี๋ยวนี้
โอ้ย
อย่างอื่นเนี่ย
<laughs> ย่านบ่พอซะบ่เอื้อย เอาเบิ่งจ้าพี่น้อง โอ้ หักพัวเปียพัวเปียอยู่ มาหาอยากหากินนี่ล่ะจ้า อุดมสมบูรณ์คือหยังจ้าอยู่นี่ ยังว่านับมื้อแฮงอันนั้นพองขึ้นพองขึ้น <laughs> ช่วงกักตัว อันเอื้อยจอยสิเอาอีกบ่นี่ หลายหลายนี่แม่ยอดอ่อนๆเลย บ่ หนูก็บ่กล้ากินหลายดอก เพิ่นไปนี่จากแล้วจ้าพี่น้อง นำก้นเพิ่นไปกัน เดี๋ยวเด้อจ้า สิพาเบิ่งดอกไม้ป่า มันงามงามจ้าพี่น้อง นะ มันงามคักงามแน่จ้า ดอกไม้ นั่นแหละจ้า ธรรมชาตินี่สุดๆเลยจ้า อยู่นี่ หม่องนี้ก็เป็นต้น เพิ่นเอิ้นต้นผักเสี้ยนล่ะจ้า หม่องที่พิมพ์เคยมาเก็บเนาะ เคยมาเก็บคลิปแรกๆล่ะจ้า ตอนนี้เพิ่นก็แก่แล้วเนาะ เมื่อยเมื่อยจ้าพี่น้องจ้า เลิกงานมานี่ก็บ่ทันได้ อยู่เฮียนโดนนี้จ้า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกแล้วก็แล่นมาเลยจ้า แล่นมานำหมู่เอื้อย เพิ่นว่าสิพาไปเก็บผักว่าซั่น ฟ้าวคักฟ้าวแน่จ้า ฟ้าวเฮ็ดอีหยัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้วจ้า แต่ว่าเบิ่งแน่จ้า ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ บ่มืดเป็นจ้า บางเทื่อ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังตะเว็นทันได้ตกดินอยู่จ้า เดี๋ยวพิมพ์หาหม่องขึ้นกันจ้า หาหม่องขึ้นทันได้ได้อยู่ เพิ่นเก็บใกล้สิได้เป็นกะต่าแล้ว เจ้าของบ่ทันได้ไปไสอยู่จ้า <laughs> ทางนี้หนักขาจ้า ทางนี้หนักขา ตอนนี้กำลังสะสมไขมันไว้ยามหนาวอยู่
เบิ่งแน่นี่จ้ะ เบิ่งแน่นี่จ้ะ
เว้าเรื่องหนาวเนาะ มาอยู่ใหม่ๆ ไปไสก็บ่ได้
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง งามงาม นี่จ้าพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนจ้า อันนี้จ้า งามก็งามแน่จ้า แต่ว่าในหนังสือเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ให้กินหมากกินเม็ดจ้า นี่จ้า พี่น้องก็ได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพิมพ์ก็เอาพอหอมปากหอมคอนี่แหล้วเนาะจ้า ได้กินคาบเดียวจ้า นี่คาบเดียว เอาพอได้หายอยากเนาะจ้า พิมก็ขอฝากติดตาม ฝากแชร์แล้วก็ไลค์เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ พิมก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปของพิม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อที่สิได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆ เวลาพิมพ์ลงคลิปใหม่ๆจ้า จั่งสิได้เป็นคนแรกเลยเนาะ ที่สิได้เห็นคลิปนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า